สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับไลฟ์สาระ Channel ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีความรู้ดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะนำความรู้เกี่ยวกับ Windows มาฝากกันนะคะ ก็คือวิธีการ ตั้งค่านะคะ วิธีการ ตั้งค่า ไฟหน้าจอ computer ใน Windows 8 หรือว่า Windows 8.1 นะคะ ซึ่ง ตัว computer ที่ใช้อยู่เนี่ยจะเป็น Windows 8.1 นะคะ ไม่ให้ดับนะคะ ซึ่ง ใน Windows อื่นๆนะคะ ก็จะใช้วิธีคล้ายๆกันแบบนี้ละค่ะ สำหรับในตัว Windows 8.1 นะคะ หรือว่า Windows 8 เราก็สามารถ ตั้งค่า ไฟหน้าจอไม่ให้ดับได้ ดังนี้นะคะ ก็คือ ให้เราเปิดหน้าเดสก์ท็อปขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ เลือก Personalize นะคะ เมื่อเปิดเป็นหน้าต่าง Personalize ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ดูในส่วนของ Screen Saver นะคะ คลิกค่ะ ก็จะเปิดเป็นหน้าต่างของ Screen Saver Setting ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกในส่วนของ Change Power Setting นะคะ เพราะเราจะทำการตั้งค่าหน้าจอนะคะ ไม่ให้ดับกัน ในส่วนของ Balance นะคะ ด้านหลังก็เลือก ในส่วนของ Change Plan Setting นะคะ ก็เราจะตั้งค่า การวางแผนของ หน้าจอใหม่นะคะ ให้เราดูในส่วนของ Put the computer to sleep นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ด้านหลังสุดนะคะ เขาก็จะมี ให้เรากำหนดได้นะคะว่าจะให้หน้าจอ ดับเมื่อผ่านไปกี่นาทีอะไรอย่างนี้ หรือว่า ไม่ดับเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้หน้าจอดับเมื่อเราไม่ได้ใช้งานใช่ไหมคะ ก็ให้เลือกเป็น never นะคะ หลังจากเลือก Never ในส่วนของ Put the computer to sleep เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็กด Save and Change นะคะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย เมื่อเราไม่ได้ใช้งานตัว computer หรือตัว notebook นะคะ หน้าจอก็จะไม่ดับอีกต่อไปนะคะ เหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานอะไรค้างอยู่ใช่ไหมคะ เหมือน Export วิดีโออะไรอย่างนี้ แล้วเกิดหน้าจอดับตัววิดีโอเขาก็จะไม่ทำการ Export ต่อไปใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เกิดการยุ่งยากในการทำงานนะคะ ซึ่งในส่วนการตั้งค่านี้ก็จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าจอไม่ดับใช่ไหมคะ งานก็สามารถดำเนินการต่อไปได้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับวิธีการใช้ computer นะคะ หากใครไม่อยากพลาดสาระดีๆจากไลฟ์สาระ Channel ของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเราจะนำสาระดีๆมาฝากกันอีก เช่นเคย พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ